ก๋วยเตี๋ยวจระเข้ตุ๋นครับนี่ฮะเป็น้ฮะใส่เลือดอีกต่างหากนี่ปกติแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือต้องใส่เลือด
โอ ค่ะ
เนื้อใช่ไหมครับนี่อันนี้ใส่เลือดจระเข้ไปด้วยนะครับเป็นเจ้าแรกครับของราชบุรีเนื่องจากเจอพิษโควิดจระเข้เนี่ยขายไม่ได้ครับก็เลยคิดเมนูเด็ดขึ้นมานำเนื้อแล้วก็เลือดมาทำเป็นอาหารจานด่วนเสิร์ฟขายดีครับ
ใช่
นี่ครับร้านทวีชัยฟาร์มอยู่ริมถนนสายเขาช้างหนองกระทุ่มเลียบคลองชลประทานตำบลหนองกระทุ่งอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ คือจุดนี้เนี่ยเป็นร้านปิ้งย่างเนื้อจระเข้นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้เปิดเป็นร้านปิ้งย่างจระเข้ครับ เลี้ยงจระเข้ขายครับขายลูกเพื่อไปขยายพันธุ์คนซื้อก็จะซื้อลูกจระเข้ไปขยายพันธุ์แล้วก็มีการทำเครื่องหนังเป็นกระเป๋าเข็มขัดจากหนังจระเข้จำหน่ายกับลูกค้าแบบนี้ฮะอันนี้เดิมๆนะครับ
ค่ะ
จำหน่ายแบบนี้เนี่ยมานานกว่า 20 ปีแล้วครับช่วงแรกๆเนี่ยขายดีมากมีทั้งลูกค้า ทั้งในประเทศต่างประเทศนะครับต่างจังหวัดก็มาซื้อกันที่นี่นะครับอุดหนุนซื้อลูกจระเข้ไปเลี้ยงก็มีทีนี้พอมาเกิดสถานการณ์โควิดก็ทำให้ไม่สามารถขายสินค้าประเภทนี้ได้เลยนะครับพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ลูกจระเข้ที่ออกมาใหม่ก็ออกมาจำนวนมากครับ นายสิทธิชัยเพ็ญชาติเป็นเจ้าของทวีชัยฟาร์มแห่งนี้เล่าให้ฟังว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีจระเข้ที่เลี้ยงไว้หลายรุ่นกว่า 3,000 ตัวแล้วครับไม่สามารถที่จะส่งออกไปขายได้ก็เลยหันมาแปรรูปครับนี่นะฮะพิษโควิดก็ทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆเห็นไหมฮะเกิดช่องทางใหม่ๆนำเนื้อจระเข้มาทำเป็นเมนูอาหารจานด่วน
ค่ะ
โดยคุณศรีภรรยาท่านนี้ครับคิดเมนูสูตรเด็ดเริ่มจากการนำเนื้อจระเข้ส่วนหางก่อนครับนำมาปิ้งย่างแล้วก็ไปขายครับโอ้โหลูกค้าติดใจ
เออ ค่ะ
รสชาติดีครับแวะเวียนมาซื้อกันเป็นประจำครับทีนี้ต่อมาก็เลยพยายามต่อยอดเปลี่ยนเมนูอื่นเข้ามาด้วยนะครับทำเป็นก๋วยเตี๋ยวจระเข้ตุ๋นสูตรเด็ดใส่เลือดสดก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าอย่างดีเช่นเดียวกัน
ค่ะ
สำหรับเมนูพิเศษจากเนื้อจระเข้นะครับอย่างเช่นจระเข้ตุ๋นหม้อไฟใส่เลือด ลูกชิ้นเนื้อจระเข้ก็มีนะครับอันนี้เนี่ยราคา200 บาท ส่วนก๋วยเตี๋ยวเนื้อจระเข้ตุ๋นชามละ50 บาทนี่เนื้อจระเข้ย่างไม้ละ20ครับ
ค่ะ
ก็ จระเข้ย่างเนี่ยจะใช้ส่วนหางของจระเข้นะครับหรือที่เรียกว่าบ้องตัน
อา ค่ะ
ก็จะมีลักษณะเนื้อนุ่มๆไม่คาวนะครับ
อ๋อเขาบอกช่วงนี้ตอนเนี้ยอร่อยที่สุดเลย
นี่เห็นไหมฮะน่าทานไหมครับนี่
ช่วงตรงนี้ค่ะ
ทางร้านเนี่ยมีการวิธีการหมักเฉพาะตามสูตรของทางร้านเองนะครับมีที่นี่เดียวทวีชัยฟาร์มที่นี่แหละครับแล้วก็จะมีผลผลิตอื่นๆอีกหลายอย่างอย่างเช่นลูกชิ้นเนื้อจระเข้ที่ใช้เนื้อจระเข้ล้วนๆนะครับไม่ผสมแป้งนี่จระเข้แดดเดียวก็มีครับเป็นไงฮะ
ค่ะ ค่ะ
แคปจระเข้นี่เป็นแคปเหมือนแคปหมู
อะ แคบเหมือนแคบหมู <chuckles>
แคปจระเข้ก็มีโอ้โห
ค่ะ
ผมนี่ชอบกินแคปหมูเลยมาเจอแคปจระเข้แล้วก็ยังมีไข่จระเข้แพ็คละ4ลูกครับกุนเชียงเนื้อจระเข้ก็มีเลือดจระเข้ใส่เป็นแคปซูลก็มีแล้วก็โอ้โหอีกเยอะฮะอีกเยอะ
<chuckles> โอ้โฮ ค่ะ
ต้องลองไปสั่งเองดีกว่าร้านทวีชัยฟาร์มอยู่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ
ค่ะ